ปูนาน้ำใสสร้างรายได้กว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
ผมวุฒิวิรวุฒิหานสมบัตินะครับจาก HOUSE STUDIO นะครับผมเป็นนักเขียนเป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำงานทางด้านโซเชียลมีเดียและรายการทีวีนะครับ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการทำมาหากิน รายการที่จะสรรหาแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพในหลากหลายช่องทางสำหรับในเทปนี้เราจะไปกันที่นิตยาฟาร์มปูนานะครับอยู่ที่ตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยมีคุณวัชระเดือนขึ้นและคุณนิตยากัญญาประสิทธิ์นะครับซึ่งได้ปรับปรุงสถานที่รอบๆบ้านพักนะครับแล้วก็เปิดเป็นฟาร์มปูนาโดยสร้างเป็นบ่อปูนเพียงไม่กี่บ่อนะครับตอนแรกนำปูสายพันธุ์กำแพงเพชรมาเพาะเลี้ยงในระบบน้ำใสสร้างบรรยากาศให้ใกล้เคียงกับธรรมชาตินะครับทำให้ปูนาขยายพันธุ์ได้ทั้งสามฤดูส่งผลให้มีผลผลิตออกขายได้ทั้งปีนะครับสร้างรายได้กว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนั่นเองว้าวถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับแรงบันดาลใจนะครับคุณนิตยาก็ชอบท่องไปในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ดูยูทง YouTube ทำให้เกิดไอเดียปิ้งขึ้นมาว่าการเลี้ยงปูนาในน้ำใสเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่หายากนะครับเพราะว่าในเมืองไทยมีคนทำอาชีพเพาะปูนาเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากการหาข้อมูลมานะครับส่วนใหญ่ก็ไปรับมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับอีกทั้งถ้าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าอาจจะมีปรสิตมีพยาธิหรือว่ามีสารเคมีตกค้างนั่นเองคุณนิตยาจึงได้ปรึกษากันนะครับกับสามีและลงมือทำโดยนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนามาเพาะพันธุ์ในกระมังก่อนนะครับแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับช่วงแรกก่อนจะย้ายไปเลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์นะครับและเลี้ยงในระบบน้ำใสหรือน้ำประปานั่นเองครับสำหรับอาชีพการเลี้ยงปูนานะครับสามารถสร้างรายได้ให้คุณนิตยาเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับและในช่วงสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนะฮะที่ผ่านมารายได้ไม่ใช่ลดลงนะครับแต่กลับเพิ่มขึ้นจากเดิม สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียว นอกจากจะมีการจำหน่ายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผสมพันธุ์ไว้จนมีไข่แล้วโดยขายคู่ละหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนปูนารุ่นหนุ่มสาวก็จะเป็นคู่ละหกสิบบาทกระดองปูก็กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าทางภาคเหนือตอนบนเพื่อนำไปทำอ่องปูนะครับและในโรงงานเครื่องสำอางที่นำไปทำแป้งพับซากปูก็ยังขายได้อีกนะครับกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาททีเดียวโดยจำหน่ายให้กับเกษตรกรเพื่อนำไปทำปุ๋ยอีกทั้งยังแคะมันปูขายก็ได้กิโลกรัมละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยทีเดียวเรียกได้ว่าขายได้ทุกชิ้นส่วนและหากใครที่ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูไปเลี้ยงจากฟาร์มของคุณนิตยานะครับคุณนิตยาก็ยังมีการให้บริการให้คำปรึกษานะครับการเลี้ยงปูและรับซื้อผลผลิตคืนอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกมันปูนา น้ำปลาร้าปูนา ปูนาสามรส ปูนาดองสมุนไพร โดยขายผ่านทางออนไลน์นะครับ อย่างเช่น Facebook Shopee อะไรอย่างนี้ ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดี โอ้โห มันทำได้เยอะแยะขนาดนี้เลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ นอกจากเลี้ยงเองทำเองขายเองอะไรแล้ว ทางฟาร์มยังมีการส่งต่อความรู้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ที่สนใจได้หันมาเพาะปูนาน้ำใสขายกัน และยังเป็นวิทยากรให้กับชาวบ้านตามชุมชนต่างๆที่สนใจนะครับ ก่อนจะมีการรวมกลุ่มกันนำปูนาที่ขนาดเล็กร่วมกันแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารอย่างหลากหลายนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้ว เอาละครับสำหรับใครที่อยากเจริญรอยตามบ้าง อยากเลี้ยงปูนาบ้าง สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook คุณนิตยา ฟาร์มปูนานะครับ หรือโทรสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด หก เก้า หนึ่ง หก นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ได้เลยครับ พอมีแนวทางอาชีพใหม่ๆที่น่าสนใจ ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในทันทีครับคลิปนี้ขอเปิดประสบการณ์และแนะนำอาชีพใหม่ๆไว้เบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปทำมาหากินเรื่องอะไรกันต่อ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยครับ